สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ต่อครับ กับ Thailand Black เที่ยวสุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ครับก็ดูสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ จากฝั่งอาเซียนก่อน นะครับ ใครไม่จัดเราจัดให้ครับ Thailand Black จัดให้ Toze Channel จัดให้ นะครับ สีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็เดินตามสีมันไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วคุณดูร่องนี้สิครับ คุณดูร่องนี้นี่ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ น้ำเงิน ม่วง ใช่ไหมครับ แล้วก็แดง เหลืองเขียวฟ้าไปเรื่อยๆ สลับสีไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะมาเดินมาทางฝั่งนี้ครับ ต่อเลยครับต่อเลย นี่ครับมันมีร่องของมัน ยิ่งดึกยิ่งเห็นชัดเพราะก่อนหน้านี้มันสว่างไปหน่อยอันนี้เริ่มจะมืดแล้ว เริ่มเห็นชัด นี่ฝั่ง Starbucks บ้างครับ ฝั่ง Starbucks สวยไหมครับสวยไหม นี่มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆเลยนะ โอ้เพื่อนๆคุณผู้ชมลองดูนะครับสีมันเปลี่ยนเรื่อยๆจริงๆ ครับ เราต้องตามเกมให้ทัน นะให้สมกับ Pride Month ความภาคภูมิใจ นะครับนี่ครับสีมันเปลี่ยนเรื่อยๆเราเดินไปเรื่อยๆสีมันก็ไล่ตามเราเรื่อยๆ นี่ สามย่านมิตรทาวน์ นี่สีรุ้ง นะครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ แล้วก็มาทางฝั่ง KFC บ้างครับ ฝั่ง KFC ใน 24 โซนอันนี้ทาง KFC ครับ นี่สวยไหมครับสวยไหม ไล่เก็บไปเรื่อยๆ ใช่สวยนะครับ นี่จะสุดขอบแล้วนะครับ ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็มีนะมันก็เคลื่อนเหมือนกัน เนี่ยมันขยับเลยนะครับ แต่ผมคงไม่ไปไล่ตามเยอะ นะประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับผม สามย่านมิตรทาวน์ ภายใน3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Thailand Black ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไม่มืดเท่าไหร่เนอะฟ้ายังฟ้าๆอยู่ สวัสดีครับ